เอ่อแล้วก็เรื่องของโชคลาภเล่นหวยเล่นหุ้นซื้อหวยมีเกณฑ์ถูกสูงเพราะราหูเล็งอยู่ตลอดปี
อือฮึ
สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีครับคุณนิสาครับ
อ้าว สวัสดีค่ะอาจารย์นิกค่ะ
พบกันอีกครั้งนะครับกับช่อง HORAWEALTH นะครับ วันนี้เราจะมาพูดกันถึงดวงชะตาชาวลัคนาราศีตุลมาดูว่าไพ่ทาโร่จะบอกอะไรกับชาวลัคนาราศีตุลบ้าง
ค่ะ แทน
ว้าว โอ้โห
เลย
ตีความมาเลยครับคุณนิสานะครับแต่รู้สึกไพ่ดี
โอ้โห ได้อะไรบ้างมี Wheel of Fortune ถูกไหมคะ
ครับ
แล้วก็มีไพ่ Relationship เป็นไพ่ถ้วย
อืม
Two of Cups เนาะ แล้วก็ตามด้วยใบสุดท้ายนะคะ ก็คือเป็น อ่า
เจ็ดดาบครับเจ็ดดาบเจ็ดดาบ
อืม มีการพัฒนามีกงล้อที่จะต้องหมุนไปข้างหน้านะคะ เรื่องของอ่า Wheel of Fortune เนี้ยส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์หรือ Relationship เนาะ เป็นเรื่องของเอ่อการได้เจอคู่มิตร คู่ไมตรี ไพ่เจ็ดดาบเนี้ยบ่งบอกถึงในเรื่องของอ่าการแก้ปัญหา
กลยุทธ์
การวางแผนงานในข้างหน้าที่เราจะทำ หรือรวมไปถึงความสัมพันธ์กับคนที่เราจะได้พบเจอในอนาคตข้างหน้าเนี้ยค่ะ
อืม อืมอืม เรื่องการงานก็คือมีราหูกับพฤหัสเล็งรักเนาะก็ต้องมีหุ้นส่วนมี partner ที่มีผลประโยชน์ร่วมกันก็จะมีงานใหม่ๆที่เกี่ยวกับเรื่องบ้านเรื่องที่ดินงานเกี่ยวกับสายของต่างประเทศส่วนเรื่องการเงินก็คือการเงินนี่เริ่มขยับเขยื้อนแล้วช่วงเดือนมิถุนายนดาวอังคารจะอยู่คู่กับดาวศุกร์ในภพกัมมะอ่ามีเกณฑ์จะได้งานเกี่ยวกับต้องทำคู่กับ
ค่ะ อืม
partner หุ้นส่วนและมีความสุขมากอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็มีชื่อเสียงโด่งดังด้วยนะครับเอ่อแล้วก็เรื่องของโชคลาภเล่นหวยเล่นหุ้นซื้อหวยมีเกณฑ์ถูกสูงเพราะราหูเล็งอยู่ตลอดปีไปมฤตยูเข้าภพมรณะมีเกณฑ์ได้มรดกแบบไม่คาดฝันด้วยอ่าเรื่องสุขภาพสำหรับชาวราศีตุลนะครับเนื่องจากดาวมฤตยูเข้าภพมรณะอ่ามันมีเกณฑ์ได้เงินประกันแบบไม่คาดฝันอ่าและทีนี้ภพมรณะมันเป็นความเจ็บป่วยที่มาแบบกระทันหันแต่ทีนี้ดาวพฤหัสเป็นเจ้าเรือนอริแล้วก็มาเล็งรักคู่กับราหูอาจจะต้องระวังความเจ็บป่วยสายคนแก่ด้วยเช่นอะไรความดันเบาหวานหัวใจโรค
อ๋อค่ะ อือฮึ อือฮึ ค่ะ อืม อืม อืม
เอ็น ซี ดี ต่างๆอันนี้ชาวราศีตุลก็ต้องระวัง เอ เอ นะครับก็มีทั้งราหูและพฤหัสเล็งรักใครโสดอยู่ก็ไม่ต้องกลัวว่าจะโสดเพราะมันจะมีเหตุให้มีคนเข้ามาอาจจะไม่ได้มาเพราะความรักก่อนอาจจะเป็นผลประโยชน์ทางธุรกิจก่อนโอเคครับวันนี้ก็จบเกี่ยวกับราศีตุลแต่เพียงเท่านี้
เพราะไม่คุ้ม อืม อันนี้คือแนวทางการแก้ปัญหาค่ะ ดูดวงแล้ว เอ่อ ไม่ต้องเครียด เก็บเอาไปเป็นแนวทางเพื่อจะใช้ชีวิตมีประสิทธิภาพมากขึ้น
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง HORAWEALTH ของเราด้วยนะครับใครกดไลค์ขอให้รวยใครกดแชร์ขอให้เฮงใครกดติดตามขอให้สมหวังทุกประการเลยนะครับ
โอเคค่ะวันนี้ก็เตือนสติกันเพียงเท่านี้
พบกันใหม่ดวงรายเดือนนะครับครับวันนี้สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ